หมายเลข10เลโอเนลเมสซี่หมายเลข11เนย์มาร์ครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วครับทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นจะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่คนเดียวก็ว่าได้นะครับของบาร์ซ่าที่ไม่ได้มาแล้วเชฟฟาเบรกาสเปิดมาโอ้โหเอาบอลลงแล้วลูกมันห่างตัวไปครับเลโอเนลเมสซี่ครับยังไม่มีโอกาสยิงครับจังหวะนี้
ครับ
มาเปลี่ยนแกนไปได้สวยมากครับให้ไปที่ดานิเอลเวสครับ แบ็คขวาซ้ายบราซิเลียนของบาร์ซ่านี่จอมบุกทั้งคู่และจังหวะนี้ได้โอกาสตบกลับมาอีกครั้งมาพลิกโอกาสจะยิงได้หรือเปล่าครับเมสซี่ไหลมาฟาเบรกาสเปิดเรียบร้อยครับ1-0ครับเนย์มาร์ครับจิ้มบอลเข้าประตูไปจากกรอบ6หลาประสานงานกันลงตัวมากครับบาร์ซ่าเมสซี่ให้ฟาเบรกาสและแทงต่อให้เนย์มาร์จิ้มเข้าไป 1-0 ครับบาร์ซ่านำแล้ว
หลายๆคนนี่ก็ยังเป็นห่วงว่าเนย์มาร์นี่จะสามารถเล่นเข้ากับระบบ
8-0 วันนี้มาเยือนเมืองไทยเรา นำเร็วครับ1-0ไปแล้ว มาแล้วเปิดไปจังหวะนี้เอาละครับเมสซี่ดึงบอลลงจับจังหวะนี้โดนเบียดแล้วล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าและชี้เป็นจุดโทษครับโอ้ หลังจากที่ทีมชาติไทยเสียประตูแรกนาทีเดียวเมสซี่ช่วยให้บาร์ซ่าได้ลูกจุดโทษครับ
อาทิตย์ดาวสว่างนะครับจังหวะนี้ โอ้โหนี่ขนาดเบียดไปกับทางเมสซี่แล้วนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะสกัดได้แต่ว่าดู นี่แหละครับ ความคล่องของเมสซี่โอ้โหโดนผลักกระแทกอย่างจังเลยนะครับ
คือดูจากภาพรีเพลย์นี่ผู้ตัดสินชัยยะมหาปราบก็อาจจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ
ครับ
แต่ที่ต้องให้เครดิตเต็มๆก็คือความสุดยอดของเลโอเนลเมสซี่นะครับจังหวะดูดบอลดึงบอลลงเยี่ยมมากและเมสซี่ครับรับหน้าที่เพชฌฆาตสังหารจุดโทษเองครับ เมสซี่เผชิญหน้ากับสินทวีชัย เมสซี่วิ่งเข้ายิงเรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โห ผ่านไปยังไม่ถึง15นาทีแรกครับบาร์ซ่านำทีมชาติไทยไปแล้ว2-0
โอเคลาโดมาติโนนะครับก็ยังนิ่งอยู่นะครับ
ฟาเบรกาสให้ไปเนย์มาร์ ในขณะที่อาเดรียโน่เนี่ยเติมขึ้นสูงไปเลยครับเนย์มาร์ไหลไป โอ้โหเปิดต่อสวยเหลือเกินครับ เดนเวสขึ้นกลับมาเมสซี่ล็อกอีกทีและยิงลูกนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ3-0ไปแล้วครับ มาดูครับบาร์เซโลน่านี่เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับ ครับธีรศิลป์โอ้โหและ เดินไปจังหวะนี้เอาละครับไทยเราได้การมาบ้างธีรทรบุญมาทันเปิดมานิดโอ้โหสกัดไว้ได้ครับเคราปีเก้แต่ไทยเรายังได้บอลอยู่ครับ ธีรศิลป์ให้ไปชนะทิพย์โอ้โหดึงบอลได้สวยครับไหลกลับมาธีรศิลป์ดึงจังหวะรอเพื่อนนิดนึงครับพุทธินันเปิดมามงสกัดไว้ได้ครับโอ้โหแล้วบอลออกข้างมานะครับ
ลงอุ่นเครื่องมานะครับทั้งหมด9นัด ชนะ6เสมอ1และแพ้แค่2นะครับมาอีกแล้วครับแล้วก็โอ้โหจริงๆแล้วก็อีกทีนึงเรียบร้อยเลยโอ
โอ้โห เลโอเนลเม้สซี่ครับเอาละครับมาเรียกว่าเรียงหน้ากันยิงเลยนะครับ โอ้โหเมสซี่ครับประตูที่2ของเขาในเกมนี้ครับสินทวีชัยในฐานะพี่ใหญ่ของ ทีมที่อยู่ในสนามตอนนี้ต้องโวยลูกน้องรุ่นน้องหน่อยแหละครับว่าโอ้โห บาซ่าพยายามขึงเกมรุกเอาไว้และโยนมาลูกนี้ไทยเรายังมงสกัดได้ทันครับ ปีกเข้ามานี่เร็วเหลือเกินครับเมสซี่ฉกบอลไปได้เมสซี่จ่ายเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โห เปโดรโรดริเกสครับลูกที่2ของเขา5-0ไปแล้วโอ้โหวันนี้บาซ่านี่ต้องบอกว่าโชว์ขั้นเทพจริงๆครับ
การแข่งขันฟุตบอลนักประวัติศาสตร์ช้างแชมเปี้ยนคัพ FC บาร์เซโลนาเอเชียนทัวร์ 2013 ครั้งนี้นะครับเครื่องดื่มตาช้างจัดขึ้นเพื่อมอบความสุขให้กับคนไทยเดี๋ยวดูก่อนนะ
แล้วลูกนี้ต้องเป็นจุดโทษแน่นอนครับเอาละครับทีมชาติไทยเราได้จุดโทษครับ ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับ การฟาวล์นะครับถ้าดูจากในภาพนี่ครับก็เป็นเมสซี่เจเป็นหมายเลข10ทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับที่ช่วยทีมชาติไทยได้จุดโทษนักเตะบราซ่าเข้าไป พูดคุยกับผู้ตัดสินชัยยะมหาปราบทำมือบอกว่าไม่น่าจะฟาวล์ทำนองนั้นดูกันอีกครั้งครับธีรศิลป์แล้วก็เป็นนี่แหละครับตอกส้นมาธีรศิลป์และปักนักโอ้โห มาถ้าดูจากภาพรีเพลย์ ดูลำบากนะครับว่าโดนหรือเปล่าหรือว่าเฉียวๆนะครับ ก็อาจจะนิดนึงเลยนะครับมา เอาละครับธีรศิลป์แดงดาคนที่ช่วยทำให้ทีมชาติไทยได้จุดโทษ จะเป็นเพชฌฆาตสังหารจุดโทษเองเป็นโอกาสทองครับของทีมชาติไทยที่จะทำประตูยอดทีมอย่างบาซ่า เอาละครับโอกาสทองครั้งนี้ เจ้ามุ้ยธีรศิลป์จะทำได้หรือเปล่า ธีรศิลป์เผชิญหน้ากับวิกตอร์ บาเดสวิ่งเข้ายิงเรียบร้อยครับทีมชาติไทยตีไข่แตกได้แล้วครับ1-5ครับเอาละครับ มาเรียกเสียงเฮจากแฟนๆ
ครับง่ายๆแบบนี้โอ้นี่ถ้าเป็นประตูนี่ก็เหนียวชั้นเหลือเกินนะครับเรียวเนเมสซี่
ครึ่งแรกบาร์เซโลนานำทีมชาติไทย 5-1 ครึ่งหลังนี้ทั้งสองทีมเริ่มมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ
ดูแล้วนะครับให้กับโอสถสภาโอ้โหแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ลงไปอยู่ในสนาม ไม่กี่นาทีเป็นเปโดรโรดริเกสนะครับ กลับมาเล่นในครึ่งหลังไม่กี่นาทีเปโดรโรดริเกส เป็นแฮตทริกฮีโร่ของบาร์เซโลนาไปแล้วครับทำคนเดียว3ประตูแล้วดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้จากจุดเริ่มที่ฟาบริกาสเปิดไปให้ครับโอ้โหแล้วดูครับถึงบอลแล้วก็กระดกสวมเสื้อ หมายเลข20นะครับ วัชระบัวทอง ก็ลงไปปุ๊บยังแทบไม่ต้องออกแรงรับบอลก็ โดนไปแล้ว1ลูกครับแล้วบาซ่ามาต่อแล้วครับมีโอกาสทองอเล็กซิสซาเปิดเรียบร้อยครับโอ้โหอเล็กซิสซานเชสครับอยู่ในสนาม3นาทีเศษไม่ถึง4นาทีครับทำประตูให้บาซ่านำห่างไทยเป็น7-1ไปแล้วครับโอ้โห2ลูกติดกันเลยครับบาซ่าในครึ่งหลังจากเปโดรโรดริเกสและอเล็กซิสซานเชสเดียวครับ ชอมารีดองกูโอ้โหแล้วเปิดทะลุมาไม่ล้ำหน้าครับอเล็กซิสซานเชสคนเดียวล็อกหลบโยกมาอีกทีโดนบีบบังไว้อเล็กซิสโอ้โหแกยังไปได้เรื่อยครับมาสุดท้ายติดวัชระโอ้โห แล้วผู้ตัดสินปารุวิทหมดเวลาครับบาร์เซโลนาเอาชนะทีมชาติไทยของเราไป7-1เลยทีเดียวนะครับมาตอนนี้